ได้กระแสได้ตรงเป้าจริงๆนะผมเป็นห่วงฮะเป็นห่วงพี่น้องประชาชนที่อยู่รอบอุตสาหกรรม นะครับเอเปกกรีนเนี่ย เขาจะขาดรายได้เพราะว่าในกฎหมายของอุตสาหกรรมเขาเขียนไว้เลยนะครับ ผมขอฝากนะอยากให้แก้ อย่าให้มีที่อยู่อาศัยในอุตสาหกรรมของพนักงานสวัสดิการนี้ขอให้จ่ายเป็นเงินสดแล้วพี่น้องประชาชน อยู่นอกอุตสาหกรรมเขามีบ้านเช่าเขาจะได้มีรายได้คุณจ่ายเงินสดให้เขาพนักงานที่อยู่ใน คุณจะสร้าง
เจ้าหน้าที่
ที่พักให้ระดับผู้จัดการหรือผู้ช่วยผู้จัดการ
ทำร่วง
ผมไม่ว่า แต่พนักงานเนี่ย ผมขอเลยนะครับแก้กฎหมายเลย พี่น้องจะขอบคุณเป็นอย่างสูงเขาอยากได้มีที่อยู่อาศัย ก็ขอให้เขาไปเช่าอย่าสร้างให้พนักงานบริษัทได้ทำ
อืม
ไม่งั้นความเหลื่อมล้ำของ
อืม
รายได้ของพี่น้องประชาชน การตอบสนองพี่น้องประชาชน ไม่เกิดหรอกครับ จนเหมือนเดิมครับ
อืม
ไอ้น้ำปลาขวดเดียวที่ท่านพูดแล้วต้องไปซื้อข้างนอก ผมถามว่าอุตสาหกรรมคุณ คุณวางไว้ตั้งสองพันไร่ เห็นไหมฮะ น้ำปลาขวดเดียวพี่น้องผมก็กินนะครับไม่ใช่ว่าพนักงานกิน คุณมีครัวอุตสาหกรรมอยู่แล้ว อาหารกลางวันคุณเอาเปรียบพวกเราไปแล้ว แล้วเย็นคุณจะเอาเปรียบอีกยังไม่พอคุณจะเอาเปรียบที่นอนพี่น้องประชาชนอยู่รอบข้าง
อืม อืม
ไม่ได้ประโยชน์เลยแต่คุณได้ประโยชน์หมดผมถาม พี่น้องอยู่ยังไง แม้แต่กฎหมายของ ห้างเซเว่น ซีเจ ทุกอย่าง คุณดูเดี๋ยวผมถามจริงว่าผู้นำในชุมชนเรา พี่น้องประชาชนที่มีรายได้อยู่เนี่ย ได้มีสินค้าอะไรเนี่ยเข้าไปขายในนั้น ไหมสักอย่างหนึ่งไม่มีเลย แต่ผมไปเอาสินค้าที่ไหนมาพี่น้องประชาชนในพื้นที่ไม่ได้มีส่วนที่ได้เสียเลย
อืม
แต่เราต้องไปซื้อเขาเสียเงินกันทุกวัน เห็นไหมความเดือดร้อนมีใครเดือดร้อนมั่ง ผมพูดแล้วมันพูดเยอะผมไม่อยากจะพูดเอาแค่อุตสาหกรรมก่อน แก้เลยนะครับท่าน ท่านผู้จัดการนะครับช่วยแก้เลยว่า พนักงานไม่ต้องสร้างแฟลตไม่ต้องตั้งคอนโดอะไรในนั้น แต่เป็นผู้บริหารระดับใหญ่ๆคุณทำไปเถอะ ให้พี่น้องประชาชนในรอบข้างเขามีส่วนได้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ